ก็มีประเด็นต่อเนื่องจากครั้งก่อนเกิดขึ้นสำหรับกรณีสตรีมเมอร์โดนฟ้องกันทั่วหน้า จากการนั่ง reaction คลิปในไลฟ์เพราะว่าหมัดเหมือนจะมีรายที่ สี่ ที่โดนฟ้องไปด้วยนี่นะสิทว่าคนที่ฟ้องอย่าง Ethan Klein กำลังเจอกระแสตีกลับหาว่าพวกเหยียดสีผิวเนี่ยนะสิ เรื่องราวต่อเนื่องของดราม่าในครั้งนี้จะมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน เรามา recap เรื่องราวกันสักนิด แบบเร็วๆ เพื่อทุกคนเข้าใจ และตามเรื่องราวทัน โดยเรื่องเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่ Ethan Klein ได้ปล่อยคลิปวิดีโอตัวหนึ่งออกมา พูดถึงสตรีมเมอร์ที่มีนามว่าฮัสซานอาบีแต่แล้วก็ได้มีสตรีมเมอร์ที่อยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกันกับฮัสซานได้ออกมา react คลิปดังกล่าว โดยแสดงความคิดเห็นน้อยมาก จนได้ชื่อว่าเป็น lazy reaction ที่หนักกว่านั้นก็คือการบอกกับคนดูว่าอย่าไปดูคลิปวิดีโอต้นฉบับของอีธานเพื่อไม่ให้เขาได้ผลประโยชน์จากยอดวิว แน่นอนเมื่อเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อีธานก็เลยทำการฟ้องร้องในทันที เพราะการกระทำของเหล่าสตรีมเมอร์พวกนี้มันไม่เข้าข่าย fair use และมันก็ทำให้เหล่าสตรีมเมอร์ร้อนรนกันหนักมาก จนถึงขั้นเปิดระดมทุนขอเงินจากคนดู ซึ่งก็ได้กันไปหลายล้านบาทเลยทีเดียว ที่นี้ประเด็นมันก็ไม่ได้จบแค่กับโฟแกน เดนิม หรือว่า Crazy Tron ที่โดนฟ้องไปเท่านั้น แต่ว่ามันก็ได้มีคนที่ไปโจมตีตัวของอีธานว่าเลือกที่จะฟ้องแต่ผู้หญิง แถมยังโดนตั้งคำถามด้วยว่าการที่ฟ้องแต่ผู้หญิงอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นการกระทำที่เข้าข่ายเหยียดเพศหรือเปล่า นี่ก็เลยทำให้อีธานมองไปยังสตรีมเมอร์ชายคนหนึ่งที่เคยจิกกัดเขาไว้อย่างเจ็บแสบ แถมยังเคยนั่ง reaction คลิปภายในช่องของเขามาก่อน ซึ่งเป้าหมายที่อีธานมองไปหานั้นก็คือสตรีมเมอร์ที่มีนามว่า SeanDaBlack โดย SeanDaBlack เป็นสตรีมเมอร์และครีเอเตอร์สายการเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของสไตล์การพูดตรง พูดชัด ไม่กลัวดราม่า เขาเริ่มมีคนรู้จักในกลุ่มผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์แนว just chatting บน Twitch เพราะเขาชอบหยิบข่าวสังคม ประเด็นการเมือง และประเด็นดราม่าจากทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามาเล่าจิกกัดในแบบของตัวเอง สิ่งที่ทำให้เขาน่าสนใจก็คือ แม้เขาจะอยู่ฝ่ายซ้ายจัด แต่เขาก็ไม่ได้เชียร์ฝั่งเดียวแบบหูหนวกตาบอด ไม่สนใจความถูกต้อง เพราะว่าชอนเคยแสดงจุดยืนวิจารณ์สตรีมเมอร์สายการเมืองอย่างฮัสซานอาบีมาก่อนด้วย ทั้งๆที่ฮัสซานคือคนที่ดึงเขาเข้าสู่วงการนี้ตั้งแต่แรก เรียกได้ว่าชอนเป็นคนประเภท ถ้าคิดว่าไม่ถูกจะเป็นใครก็วิจารณ์ได้หมด ไม่ใช่หลับหูหลับตาแบกอย่างเดียว แต่ว่าชอนก็เป็นคนที่มีประเด็นเรื่องของการชักชวน ให้ผู้ชมของตัวเองไปเอาชีวิตคนดังที่พูดจาดูถูกคนผิวดำจนมันทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าหนักมาแล้ว จนแม้แต่แอสมอนโกก็ยังออกมาจวกชอนอย่างแรงว่าสตรีมเมอร์อย่างชอนเป็นพวกสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยด้วย ซึ่งตัวของ SeanDaBlack เนี่ยเขาก็เคยนั่ง react คลิปของอีธานมาก่อน และไม่ใช่คลิปเดียวกันกับที่เป็นประเด็น จนทำให้สตรีมเมอร์สาวสามคนก่อนหน้าโดนฟ้อง ตัวชอนเคยนั่งดูคลิปของอีธาน พร้อมกับวิจารณ์ว่าอีธานมักจะใช้ผู้ติดตามของตัวเองกว่าล้านคน เพื่อไปคุกคามสตรีมเมอร์หรือว่าครีเอเตอร์ตัวเล็กๆ ที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของเขา เพื่อให้สตรีมเมอร์เหล่านี้ถูกแบน แถมชอนก็ยังตอกอีธานอย่างแรงด้วยว่า อีธานเป็นพวกที่ไม่รับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง แถมในอดีตตัวของอีธานก็เคยมีประเด็นเรื่องของการพูดเหยียดผิวมาแล้ว แต่ก็กลับเลือกที่จะไม่ขอโทษอย่างจริงใจ ซึ่งมันก็เลยทำให้ชอนตำหนิอีธานหนักมากทว่าคราวนี้หลังจากประเด็นฟ้องร้องกำลังดำเนินไป ตัวของอีธานก็ได้ประกาศใน ไอ จี Story ของตัวเองว่า เขากำลังจะฟ้องสตรีมเมอร์กลุ่มหนึ่ง ได้แก่เดนิม ฟอร์แกน เคซี่ทรอน และล่าสุดก็คือ SeanDaBlack โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นเรื่องความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางเพศ เพราะก่อนหน้านี้ฟ้องเฉพาะสตรีมเมอร์ผู้หญิง คราวนี้ก็เลยต้องเพิ่มสตรีมเมอร์ผู้ชายผิวดำเข้ามาเพื่อให้ดูยุติธรรมมากขึ้น ซึ่งเมื่อโดนป่าวประกาศแบบนี้แล้ว ตัวของชอนก็เลยออกแชร์โพสต์ดังกล่าวลงบน X ส่วนตัว พร้อมกับประโยคสั้นๆว่านี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย และใต้โพสต์ดังกล่าวเองก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเคซี่ทรอนหนึ่งในสตรีมเมอร์สาวที่โดนฟ้องไปก่อนหน้า ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเสียใจที่ตัวของชอนต้องมาพัวพันกับเรื่องนี้ด้วย และการกระทำของอีธานมันก็เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ปกปิดความกลัวก็เท่านั้นแหละ หลังจากนั้นตัวของอีธานก็ได้โพสต์ข้อความลงบน ไอ จี Story อีกครั้ง ว่าการฟ้องร้องชอนเข้าไปอีกคน จะทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาก็อยากจะให้ข้อเสนอเพื่อไม่ดำเนินการฟ้องร้องต่อ โดยให้ผู้หญิงที่เป็นผู้ดูแลใน subreddit ของชอน ที่เคยตราหน้าว่าเขาเป็นพวกเหยียดเพศ ให้ออกมาขอโทษ พร้อมกับกำหนดเวลาอีกด้วย เรียกได้เลยว่าพี่แกสนุกอยู่ฝ่ายเดียวในช่วงเวลานี้แต่ว่าตัวของชอนก็ได้ออกมาตอบกลับในข้อเสนอของอีธานว่าอีธานเนี่ยพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่าง อ้างว่าตัวเองสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ แต่กลับใช้ตัวของชอนเพื่อเป็นข้ออ้างในการกดขี่เหล่าผู้ดูแล subreddit ที่เป็นผู้หญิง และการกระทำแบบนี้แหละมันคือการเหยียดเพศที่แท้จริงเลยล่ะ ชอนยังบอกอีกว่าอีธานพยายามสร้างภาพให้เหมือนคนอื่นที่มีทางเลือก แต่จริงๆแล้วมันเป็นทางเลือกปลอมๆที่ไม่ยุติธรรมเลยสักนิดทางเลือกแรกก็คือการยอมก้มหัวให้ ซึ่งยอมมันจะทำให้เขาได้รู้สึกว่าตัวเอง สามารถควบคุมชะตาของผู้ดูแล subreddit ได้อย่างสมใจ หรืออีกทางก็คือการต่อต้าน ซึ่งถ้าเลือกข้อนี้อีธานก็จะหันมาบอกว่านั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้ creator อย่างเขาต้องโดนฟ้อง แปลว่าไม่ว่าตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย เพราะมันเป็นเกมที่อีธานวางไว้หมดแล้ว สุดท้ายชอนก็พูดชัดเลยว่าเขาจะไม่ขอเล่นเกมนี้ เพราะเขาไม่ยอมให้ใครมาจัดฉากบีบให้เลือกอะไรที่ไม่แฟร์และเอามาใช้เป็นข้ออ้างว่าตัวเองทำถูกแล้ว เรื่องยังไม่จบง่ายๆ อีธานยังคงโพสต์ ไอ จี Story ต่ออีกว่า เพราะนักข่าวที่ไร้จรรยาบรรณไม่ยอมกลืนอีโก้ของตัวเอง เพราะงั้นการดำเนินคดีกับชอนก็จะดำเนินต่อไป แต่ว่าเขาก็จะให้ข้อเสนอสุดท้ายในแบบที่ใครก็ให้ไม่ได้ เพื่อที่จะไม่ดำเนินคดีกับชอน ซึ่งข้อเสนอของอีธานก็คือการให้ฮัสซานอาบี donate เงินให้กับเหล่าสตรีมเมอร์ที่โดนฟ้องก่อนหน้าทั้ง สาม คนแบบเปิดชื่อ เพราะเขารู้ดีว่าสตรีมเมอร์พวกนั้นได้รับการสนับสนุนจากฮัสซานอยู่แล้ว แต่แม้ว่าจะมีข้อเสนอใหม่เข้ามา แต่ตัวของชอนก็ยังปฏิเสธ พร้อมกับด่าสวนอีธานไปอย่างรุนแรง จนมันทำให้ประเด็นดราม่าในครั้งนี้ก็ยิ่งเดือดระอุขึ้นไปอีกขั้น อย่างไรก็ตาม ความเดือดของเรื่องนี้ก็เหมือนถึงจุดเบาลงได้ เพราะว่าตัวของอีธานได้ออกโพสต์ลงสตอรี่ ไอ จี อีกรอบ ด้วยการบอกว่าเขาแค่ล้อเล่นน่ะสำหรับประเด็นที่จะฟ้องร้อง SeanDaBlack แถมยังบอกด้วยว่าเขาคิดว่าคงเป็นเรื่องที่สนุกดีถ้าเขาฟ้องร้องสตรีมเมอร์ผู้ชายเข้าไปด้วย หลังจากที่โดนตราหน้าว่าเป็นพวกเหยียดเพศหญิง นอกจากนี้อีธานก็ยังบอกต่ออีกว่าเขาควรจะฟ้องชอนตั้งแต่ต้นไปด้วย แถมเขาก็เกือบตัดสินใจฟ้องชอนแล้วด้วย แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้ทำมัน พร้อมกับบอกว่ามันเป็นอะไรที่ตลกนะสำหรับการที่เขาถูกตราหน้าพวกเหยียดเพศ จนกลายพวกเหยียดผิวได้เนี่ย เมื่ออีธานออกโพสต์แบบนี้ ตัวของชอนก็เลยออกสวนกลับทันทีว่านี่คงเป็นผลมาจากการที่ฮัสซานอาบีไม่สนใจคำเรียกร้องของอีธานสินะ แถมเขาก็ยังยอมรับด้วยว่าไม่ได้ตั้งใจจะฟ้องตั้งแต่แรก ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ชี้ชัดแล้วว่าอีธานเนี่ยเป็นพวกเหยียดเพศที่ต้องจะทำร้ายสตรีมเมอร์สาวตัวเล็กๆเท่านั้น ก่อนที่ในตอนท้ายชอนจะแปะลิงก์ GoFundMe หรือเว็บระดมทุนของเหล่าสตรีมเมอร์สาวที่โดนฟ้องไปด้วย แน่นอนการกระทำของอีธานในครั้งนี้ก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แถมยังโดนชาวเน็ตตราหน้าว่าเป็นพวก troll หรือว่าเกรียนบนโลกออนไลน์อีกด้วย เพราะว่าการออกมาบอกว่าจะฟ้องจะฟ้องแล้วไม่ฟ้องเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเรียกร้องความสนใจยังไงอย่างนั้น แถมยังมีคนแซวแรงถึงขั้นบอกว่าอีธานใช้คนดำเป็นเหยื่อเพื่อให้ภาพลักษณ์ของตัวเองดูเป็นคนไม่เลือกปฏิบัติอีกด้วย อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะโดนเกรียนมากแค่ไหน แต่ตัวของชอนก็ยังไม่ได้มีการฟ้องร้องกลับแต่อย่างใดมีเพียงแค่การแสดงความไม่พอใจผ่านโซเชียลมีเดียเพียงเท่านั้น ทีนี้เรากลับมาดูความคืบหน้าของเรื่องของการฟ้องร้องกันต่อ เพราะว่ามันก็ยังได้รับความสนใจจากผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างมาก แถมคำตัดสินของศาลก็อาจส่งผลต่อคอนเทนต์แนว reaction สำหรับสตรีมเมอร์และครีเอเตอร์สายนี้ในอนาคตอีกด้วย ทีนี้ Legal Mindset ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์แนวกฎหมาย และทนายในชีวิตจริงก็ได้ออกพูดถึงคดีนี้อยู่หลายครั้ง เขาบอกว่าจริงๆ แล้วตามกฎหมายอีธานมีสิทธิ์ที่จะฟ้อง เพราะคลิปของเขาถูกเอาไปใช้แบบเต็มๆ ไม่มีการคอมเมนต์หรือว่าแทรกบทวิเคราะห์ใหม่ๆ ที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎ Fair Use ดังนั้นทางเทคนิคเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย เพียงแต่การที่เขาเลือกจะฟ้อง แล้วมาใช้ประเด็นความเท่าเทียมทางเพศเป็นเหตุผล มันดูแปลกๆ แล้วคนก็เลยรู้สึกว่าเขาแค่ทำเพื่อตลกหรือว่าตอบโต้เสียงด่ามากกว่าจะจริงจังกับตัวคดี Legal Mindset ยังบอกด้วยว่าในคดีแพ่งแบบนี้มันไม่มีเรื่องการด่าใครคนทำผิดเหมือนในคดีอาญา เพราะมีบางคนบอกว่าอีธานเหมือนตั้งใจวางกับดักโดยการปล่อยคลิป และให้คนมาใช้ React เพื่อจะได้ฟ้องร้อง แต่ถ้าว่ากันตามกฎหมาย มันก็ระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่มีผลอะไรเลยในคดีแบบนี้ เพราะมันอยู่ที่ว่าคนที่ทำคอนเทนต์ไปใช้น่ะเขาเอาไปใช้แบบยุติธรรมไหมหรือตรงตามหลัก Fair Use หรือเปล่า และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปต้นเหตุของดราม่าในครั้งนี้ เราก็เคยทำเอาไว้แล้ว ก็สามารถไปกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ